สวัสดีค่ะบิ๊กแจ๊สค่ะ
ค่ะ
จ้าวันนี้
ที่ที่ว่าที่เห็นดูในโทรทัศน์นะคะที่ซื้อสองแถมสามนี่คือตัวอะไรคะ
ค่ะ สองแถมสามคืออันนี้ค่ะพี่ขาปรับดินฝาทองค่ะนะคะเป็นจุลินทรีย์ปรับดินนะคะ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งขวดผสมน้ำฉีดได้กับถ้าในนาข้าวเนี่ยหนึ่งขวดฉีดได้ห้าไร่แต่ถ้าเป็นพืชสวนพืชไร่อะจะฉีดได้มากกว่าห้าไร่นะคะ หนึ่งขวดถ้าในพืชสวนพืชไร่พี่ผสมน้ำได้สี่ร้อยถึงห้าร้อยลิตรเลยนะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
พี่ปลูกอะไรอยู่อะคะ
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนใช่ไหมคะทุเรียนกี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเข้าสองปีค่ะ
อ๋ออันนี้เอาไปฉีดดินเลยค่ะเพื่อฟื้นฟูดินแล้วก็ฟื้นฟูรากทำให้ดินดีขึ้นมีจุลินทรีย์ในดินที่ดีแล้วก็กระตุกการสร้างรากสร้างยอดสร้างใบค่ะ
ค่ะ
นะคะสามขวด
อ๋อฉีดฉีดลงดินเลยใช่ไหมคะ
ฉีดลงดินค่ะพี่เอาไปผสมน้ำนะคะแล้วฉีดดินเลยค่ะฉีดโคนต้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้สามขวดอ่ะสองแถมสามห้าขวดหนึ่งพันบาทนะคะ
ค่ะ
จ้ะพี่รับชุดนี้นะ
ค่ะค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวหนูให้น้องทีมงานโทรกลับไปขอข้อมูลที่อยู่นะคะ
ค่ะค่ะ
จ้ะจ้ะพี่ขาถ้าพี่รับของไม่เข้าใจยังไงพี่โทรมาถามได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ อยู่จังหวัดไหนคะ
หนูอยู่เมืองกาญค่ะ
อ๋อ
ทองผาภูมิค่ะ
โอเคกาญจนบุรีนะครับมีพี่น้องเกษตรกรใช้ของหนูกันเยอะนะคะเดี๋ยวหนูให้น้องโทรกลับนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม